JK โนสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ที่บ้านลุ่มสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะแปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวราคา สองล้านห้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ใกล้ตลาดน้ำสะเดา ห้า นาที อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้กับเทศบาลเมืองสะเดานะคะ พื้นที่ขนาด ห้าสิบ ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร มีห้องน้ำในห้องนอน หนึ่ง ห้อง มีเคาน์เตอร์ครัว และมีบริเวณกว้างๆเลยนะคะ ให้เราทำประโยชน์ใช้สอยกันค่ะ พร้อมแถมแอร์สองเครื่อง แถมผ้าม่านทั้งหลัง มีโซฟา มีแท้งน้ำด้วยนะคะ มีปั๊มน้ำด้วยค่ะ มีปั๊มน้ำนะคะ สองล้านห้าหมื่น บาท สนใจนัดชมแปลงจริงได้ค่ะ หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม คุยได้เลย ทักได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นที่ทราบไว้ให้ทั้งหมด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ในเวลานี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ